สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง เนติมาเวชปรีชาค่ะ ชื่อเล่นอลินค่ะ
อายุ
อายุ 5 ขวบค่ะ
อยู่ชั้น
อยู่ชั้น3/3ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานกระต่ายกับเต่าค่ะ มีกระต่ายตัวหนึ่งเขาชอบโอ้อวดคนอื่น มันคิดว่าตัวเองวิ่งเร็วกว่าใคร วันหนึ่ง เต่ามันอยากจะแข่งกับกระต่าย เต่าก็เลยไปหากระต่าย เต่าก็บอกว่าจะวิ่งแข่งกับฉันไหม แล้วกระต่ายก็หัวเราะ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าเธอไม่มีทางชนะฉันได้หรอก เมื่อถึงการแข่งขันของกระต่ายกับเต่า แล้วกระต่ายก็ วิ่งนำหน้าไป แล้วเต่าก็เดินต้วมเตี้ยมต้วม กระต่ายก็วิ่งนำหน้า วิ่งนำหน้าไป แล้วจนเต่าตามไม่ทัน แล้วก็เห็นต้นไม้สักพักหนึ่ง แล้วกระต่าย ง่วงนอน แล้วกระต่ายก็นอนหลับขึ้นไป ขอพี่ขอพี่ แล้วเต่าก็เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม พอต้วมเตี้ยม แล้วกระต่ายก็ตื่นมาเอ๊ะ เจ้าเต่าถึงยังนะ ฮะเจ้าเต่าถึงไม่ใช่แล้ว กระต่ายวิ่งสุดพลังแต่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าเจ้าเต่าวิ่ง เข้าเส้นชัยไปแล้ว เจ้าเต่าเป็นผู้ชนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าโอ้อวดคนอื่น ไม่งั้นคนอื่นจะไม่เล่นด้วยนะคะ อย่าทำตามนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย